สวัสดีครับ วันนี้พบกันในวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้สิมารีวิวสัดส่วนวาวแม่ลูกครับ หรือว่าวสองห้อง 210 เซนติเมตรนะครับ ตัวเก่งอะไรครับ ปล่อยช่วงท้ายฤดูกาลจวดตลอดครับ มาบอกสัดส่วนเพื่อพี่ๆน้องๆอยากเฮ็ดคือกันครับ สัดส่วนสองห้อง 110 เซนติเมตรครับ จวดดีครับ มาเบิ่งกันเลยครับ สัดส่วนเท่าไหร่ครับ ตรงกลางนี่ก็ กลางกับ 210 ครับ กลาง 210 ปีกก็ 210 ครับ เบิ่งระยะห่างครับ ระหว่างหัวกับปีก กับปีกนะครับ จากหัวลงมาปีกบน 20 เซนครับ ตรงนี้ครับ ระยะห่างปีกบนกับปีกล่างครับ 68 ครับ 68 เซนติเมตร เอวครับ เอว 25 ครับ ปีกลูกครับ ปีกบนลูก ปีกบนลูกกับปีกล่างลูกครับ 34 ครับ ตรงนี้ 34 นะครับ ลูก น้องนั่นก็ปล่อยเป็นท้ายไปแล้วครับ เป็นท้าย 68 ครับ ทรงนี้ทรงท้ายยาวครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจวดครับ ช่วงท้ายฤดูกาลปล่อยเกือบเสมอครับ ปิดฤดูกาลแล้วก็บ่มีได้แล่นวาว มาบอกสัดส่วนรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ ถ้าพี่น้องอยากไปเฮ็ดลองเบิ่งครับ บอกอีกรอบหนึ่งครับ หัวลงมาปีกบน 20 ครับ ปีกบนปีกล่าง 68 68 นี้เอว 25 ครับ นี่ 34 ครับ ปีกล่าง ปีกลูก นี่ก็ปล่อยยาวเลยครับ หางตรงท้ายครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้แล่นวาวครับ ก็บ่มีคลิปลง กับหาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งครับ สัดส่วนวาวให้พี่น้องเบิ่ง เพื่ออยากไปเฮ็ด ไปแล่นปีหน้าครับ ส่วน แบบสายกลางๆครับตัวนี้ไม่ได้ มานิชี่ครับ อีก น้อยกว่านิ้วชี้อยู่ครับ ค่อยๆนี่สายกลางๆครับ ลมแห้งก็ขึ้นได้อยู่ครับ ลมเบาก็ขึ้นดีคือกัน แล้วคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ มาทักทายเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนเลี้ยงวัวนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ 2 เมตร 10จวดขนาดครับจวดจวด ถ้ามีลมก็จะได้จวดอยู่ครับ กันครับ